เป็นไงพวกเราเหนื่อยไหม
อ๋อสบายพี่หมูทออย่าห่วงอย่าห่วง
เออดี พี่คิดว่าพวกเราคงได้รูปดีๆไปประกวดกันทุกคนนะ และเท่าที่ผ่านมารู้สึกว่า สมาชิกชมรมถ่ายภาพของทุกมหาวิทยาลัย ได้มีความสัมพันธ์กันดี มีความร่วมมือกัน สนุกร่วมกัน อันเป็นนิมิตหมายที่ดีของชมรมถ่ายภาพของทุกๆแห่ง การจัดถ่ายภาพนอกสถานที่ครั้งนี้ จึงไม่ได้จัดเพื่อมาถ่ายรูปเพียงอย่างเดียว แต่เรา มาเที่ยวด้วยกัน มาทำความรู้จักกัน เพื่อการร่วมมือกันยิ่งๆขึ้นต่อไป หลังจากประชุมแล้ว ทุกคนจะได้ทานข้าวกัน และพักผ่อนกันนิดหน่อย คืนนี้เราจะมีแคมป์ไฟ
โอ้โห มันเหลือเกิน สนุกอีกแล้วครับ
เธอรำสวยฉันรำด้วยจะได้ไหมเธอ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ลูกช้างกำลังเลี้ยงควายแมวลายกำลังพายเรือหญิงสาวกำลังกินดังมาเล่นมวยปล้ำที่ลานพักโบ
เป็นผีไม่ขี่เรือบินไปเที่ยวหากินที่สิงคโปร์เราจะชี้ไปที่สิงโตชวนจิงจ่าแล้วเรือกระเป๋าน
กมารอไปยอดสะเดายอดแมงมาวิ่งเข้าโรงยาขี่แกแล้วมาเล่นกองก้าชวนจิงกาที่ไวโอลิน
เพราะไหมครับ
เพราะมากค่ะ
เพราะตอนไหนแอล
ตอนที่หยุดเล่น